สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมหอยเชอรี่สีทองที่ผม ได้นำลง บ่ออีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นบ่อที่ เราวางพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับนี่ก็จะเห็นนะครับ อันนี้คือผักชายานะครับที่ผมนำขึ้นมานะครับ ลองจัดใส่กระถางดูนะครับ แล้วก็ เอาใบชายานั้นวางลงครับว่าหอยเขาจะ มีปฏิกิริยายังไงนี่ครับ ก็ให้ดูบริเวณขอบขอบบ่อก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าหอยของเรานั้นนะครับ เริ่มที่จะเกาะใบชายานะครับ แล้วก็ ซ่อนตัวอยู่ใต้ใบนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบ ให้หอยนะครับ ทานใบชายาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ลักษณะน้ำนะครับที่เรา วางอยู่ตรงตรงบริเวณบ่อนะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะมีตะไคร่น้ำเยอะนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็อยากให้นะครับเพื่อนสมาชิกที่เลี้ยง หอยเชอรี่สีทองอยู่นะครับ ให้วางระบบนะครับ แล้วก็การวางพืชผักที่เราให้นะครับ ดูแล บริเวณสภาพอากาศ แล้วก็ขอบขอบบ่อด้วยนะครับ ครับ ก็จะเห็นนะครับหลักๆนะครับ ใบชายานะครับ ประมาณ สี่ห้า ก้านที่ผม ปักลงไปในกระถางนะครับ เพื่อเป็นการนะครับเปลี่ยนธรรมชาติให้หอยลองดูนะครับว่า เราสามารถที่จะนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่แบบ ในกระถางนะครับ แล้วก็เอาดินเอาหินใส่หอยได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการทดลองอีก รูปแบบหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นหอยเกาะนะครับ บริเวณใบ ชายาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นะครับ ดูบริเวณนี้ครับ บริเวณที่หอยเกาะนะครับ จะเห็นเนื้อหอยครับ แล้วก็ มีการกัดกินใบชายานะครับ ซึ่งหอยก็สามารถที่จะกินได้นะครับ ก็บริเวณขอบขอบบ่อก็จะมีหอยที่เราเลี้ยงนะครับ แล้วก็ บางส่วนที่ยัง ไม่คุ้นเคยกับใบชายานะครับ เขาก็ค่อนข้างที่จะเกาะบริเวณขอบขอบบ่อไปก่อนนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ ก็จะเกาะเป็นคู่นะครับ ถ้าเกิดเราให้อาหารสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ หอยก็เราก็จะสีสวยนะครับ จะออกผลผลิตให้เราได้เร็วนะครับ นี่ นะครับ ให้ดูบริเวณกว้างๆนะครับ หอยของเราก็จะมีความที่จะ ผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกลูกนะครับ วางไข่ให้เราได้เร็วกว่านะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พายุก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่เลี้ยงแบบบ่อนะครับ ก็ให้ควรระวังนะครับ เรื่องน้ำนะครับ ให้มีการระบายน้ำนะครับ ให้มี ท่อน้ำเสีย ก็ดีครับ ท่อน้ำล้นก็ดีครับ หรือเป็นน้ำวน ก็จะดีต่อหอยนะครับ น้ำจะไม่ขังเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูจุดมุมสูงนะครับ ก็จะเห็น หอยบางส่วนก็คือเริ่มจะเกาะ ใบชะยานะครับ แล้วก็ เกาะซัดนะครับ เพื่อกินเป็นอาหารนะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับ จะเห็นนะครับ หอยอยู่ใต้กระถางนะครับ เกาะบริเวณใต้กระถางก็มีนะครับ ซึ่งเรานำกระถางลงไปไว้นะครับ เพื่อประโยชน์ต่อหอยนะครับหนึ่งสามารถทำให้หอยเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีที่ยึดเกาะนะครับ สองเป็นที่ ที่ผมเอาใบชะยาลงมานะครับ ใบชะยาก็จะมี ใบนะครับที่ สามารถที่จะปกคลุมแสงแดดได้นะครับทำให้หอยนะครับได้อยู่กับ ร่มร่มไม้แล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้นะครับเพื่อนสมาชิกลองทำตามนะครับ คนที่เลี้ยงแล้ว ยังหาพืชหรือธรรมชาติไม่ได้ก็ลองลองเอาใบชะยานะครับ ใส่กระถางแล้วก็ ปักตามที่ผมทำลองดูนะครับ หอยก็จะ มีนะครับ ธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไป หาผักตามบริเวณริมคลองครับ เผื่อบางคนที่ไม่มี ธรรมชาติใกล้บ้านนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ นี่ครับก็จะเห็นสีหอยครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ มาดูบ่อนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็นผักตบชวานะครับ บ่อนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ชุด พ่อแม่พันธุ์เต็มตัวนะครับ เป็น ผักตบชวานะครับ แล้วก็ ไม่มีใบชะยานะครับ เป็นผักตบชวาไอ้ผักตบชวาอย่างเดียวนะครับ ทำให้หอยค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับ เราได้บรรยากาศนะครับ นี่เลย ก็ต้อง ขอขอบคุณนะเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ถามกันเข้ามานะครับว่า ทำยังไงครับให้หอยเราสวยแล้วก็ตะไคร่น้ำจับ ไม่เยอะนะครับ หรือไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ ผมก็แนะนำไปเลยนะครับว่าการที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ ยากนะครับที่จะไม่มีตะไคร่น้ำจับหอยนะครับ เพียงแค่เรานะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆแล้วก็รักษาน้ำอย่าให้น้ำ มีกลิ่นแล้วก็ เป็นสีดำนะครับตะไคร่น้ำก็จะไม่มีนะครับ ถัดมานะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ อาหารที่ผม เลี้ยงเพาะไว้นะครับ เพื่อ ให้หอยโดยเฉพาะนะครับ เป็นแหนแดงนะครับที่ผมเพาะไว้นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วนะครับ ถ้าเรามีแหนแดงอยู่ใน บ่อหรือเราเพาะแหนแดงไว้นะครับ ก็จะเป็นการตัดต้นทุนของเราลงมานะครับ ซึ่ง แหนแดงนั้นครับมีโปรตีนสูงนะครับ ในการที่จะให้เรา ได้ให้หอยนะครับ เว้นจากการให้หอยแล้วเราสามารถให้เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเป็น อาหารให้พืชนะครับ อย่างเช่นไปใส่ต้นมะละกอต้นมะม่วง ต้นผักสวนครัวที่เราปลูกสามารถทำได้เลยนะครับเป็นพืช ที่สามารถ เป็นปุ๋ยได้นะครับแล้วเป็นอาหารสัตว์ได้ดีนะครับอย่างเช่นปลาไก่ นะครับแล้วก็วัว สามารถที่จะรับประทานได้นะครับ จากนั้นนะครับที่เรามีอาหารเพาะไว้นะครับ เต็มที่แล้วนะครับเราก็จะมีนะครับ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลนะครับออกมาให้เรานะครับเช่นนะครับหอยที่กินอาหารของเราไปแล้วอย่างอย่างแหนแดงนะครับเขาก็นะครับจะมี ไข่ให้เราขึ้นมานะครับเนื่องจาก อาหารอาหารเต็มที่นะครับแล้วก็บ่อสมบูรณ์นะครับไม่มี สิ่งเจือปนใดๆนะครับเขาก็จะเกิด ไข่ขึ้นมาให้เราได้เก็บผลผลิตฟักตัวขยายบ่อออกไปนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งครับง่ายๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับสำหรับคนที่มือใหม่ก็ทำตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันนะครับก็นำข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับมา อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นมันไม่ได้ยากนะครับอยู่ที่ว่าเราใส่ใจนะครับผลผลิตก็จะตามมานะครับ ให้ดูกันเยอะๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ